ใครมีปืนเถื่อนมาขายฉันได้ไหมคะ พูดจริงนะจ๊ะ จะซื้อไปยิงอกคน จะหน้าที่ไหน ผู้ชายร้อยเล่ห์ร้อยกล จะยิงให้ปนจะแจกเสียคนละปัง คนลวงคนหลอกจำไว้อย่าให้ฉันเห็น จะไม่ละเว้นผู้จริงจะยิงไม่ยัง คนเลวใจร้ายปล่อยไว้รกโลกรุงรัง รกยาเสียยังดีกว่ารกหน้าคนลวง แค้นใจจนมือไม้สั่น ไม่น่าหลอกกัน ทำฉันเจ็บช้ำในสวง มารักเล่นๆหลอกลิ้มได้ชิมสิ่งห่วง พอได้ตักตวงอิ่มน้ำเขาทำเบื่อหน่าย ใครมีปืนเถื่อนฉันขอซื้อต่อเถิดนะ พูดจริงนะจ๊ะ จะยิงพิงจริงผู้ชาย จะยอมเป็นเสือ จะยิงให้เนื้อกระจาย แค้นนักผู้ชายที่หมายทำลายใจฉัน ใคร มีปืนเถื่อนฉันขอซื้อต่อเถิดนะ พูดจริงนะจ๊ะ จะยิงทิ้งจริงผู้ชายจะยอมเป็นเสือ จะยิงให้เนื้อกระจาย แค้นนักผู้ชายที่หมายทำลาย ใจฉัน
เดี๋ยวครับผมเชิญครับ ใครมีปืนเถื่อนครับผมจากทีมแชมป์ของเรานะฮะน้องนัทบุญญาดาครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่จิ้งหรีดขาวครับ
โอ้โหเพลงนี้ต้องบอกว่า ร้องเอาละเอียดจริงๆคือละเอียดมากเสียงดีอยู่แล้วนะคะและเพลงนี้มันก็ท้าทายแต่ละท่อนต้องโชว์ได้ถึงหมดเลยค่ะแต่ว่าพี่มีความรู้สึกว่าปัญหาคือเหล็กดัดฟันมันมีบางคำที่มันออกเสียงอะมันน่าจะเพราะกว่านี้จะยิงไม่ยั้งอย่างเงี้ยคำว่ายั้งอะมันเหมือนไม่ยั้งยังไงไม่รู้นะคำมันไม่ค่อยคมมันต้องเป็นเหล็กดัดฟันแน่ๆเลยอะ
มันงุ้มอยู่อะไร
ใช่พยายามอย่างเงี้ยช้ำในซวงเงี้ยนิดหนึ่งเสียดายเพราะว่าจริงๆแล้วการร้องคือมันมีความชัดเจนอยู่แล้วสื่อสารก็ค่อนข้างดี แต่ถ้ากระชับกว่านี้มันจะฟังคมฟังอิ่มกว่านี้มันมีอาการยั้งยั้งเหมือนกันเหมือนยังไม่กล้าใส่เต็มบางจุดเท่านั้นเองแต่สิ่งที่ทำอยู่เนี่ยพี่ก็ว่ามาค่อนข้างดีมากค่ะ
ขอบคุณครับผมพี่จิ้งหรีดขาวครับ
เจอน้องเปียเข้าไปนี่นัดต้องเลือกอาวุธหนักมาเลยครับใครมีทืนเปื่อน
<laughs> ปืนเถื่อนครับผม
ด้วยฝีมือแบบนัดเนี่ยนะครับก็คือรายละเอียดในเรื่องของรายละเอียดลูกขยี้ ก็คือได้ แต่รู้สึกว่ารอบนี้เสียงยังไม่ค่อยสมบูรณ์ ความใสหายไปบ้าง นะครับที่บอกอย่างนี้เพราะว่าขึ้นมาเนี่ยไม่กล้าที่จะใส่ให้เต็ม มันจาง ใครมีปืนเถื่อนเนี่ยมันต้อง หนึบๆมาเลยอะนะครับมันมีอาการระวังท่อนหนึ่งท่อนสองระวังพอแค่นั่นแหละถึงจะมานะครับแล้วบอกว่าที่เสียงยังไม่มาก็ว่า รอกโลกตรงเนี้ยมันหมุนยังไม่ได้ที่ นัดน่าจะหมุนได้เพราะกว่านี้นะมันเหมือนว่ามันมีแหบๆมีอะไรอยู่นิดๆเนี่ยมีอาการอย่างนี้ยังเปิดช่องว่างพอสมควรทีเดียว เพราะว่าเปียยังเหลือเพลงหนึ่งครับ ไม่รู้ว่าจะอย่างเดิมหรือเปล่าไม่รู้ครับรอดูผลงานครับ
ขอบคุณครับพี่รุ่งสุริยาครับ
รวมๆก็โอเคนะครับเสียงก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่ควบคุมเสียงได้ดีนะฮะ แต่มีปัญหาเรื่องจังหวะนี้นิดเดียวนะฮะมันตรงจะยอมเป็นเสือแล้วต่อด้วยจะยิงเนี่ย ตรงจะยิงเนี่ยมันจะจังหวะมันเหมือน มันเดาๆอยู่ซึ่งขณะที่ย้อนกลับไปคนเลวใจร้ายปล่อยไว้รกโลกรุงรังเนี่ยตรงปล่อยไว้เนี่ยพอดี นะฮะเจอหน้าที่ไหนผู้ชายอันนี้พอดีแต่จะยิงเนี่ยมาทีไรเป๋ทุกทีมันเหมือนมันเขาว่าจะยิงเนี่ยมันหาจังหวะไม่ค่อยถูกต้องอ่ะยิงก็ถูกแต่จ่ามันผิดถ้ามีโอกาสก็มาเรียนดนตรีเพิ่มเติมนิดหน่อยก็ดีพื้นฐานมันมีข้อได้เปรียบนะฝากไว้แล้วกันครับ
ขอบคุณครับคุณกริช ทอมมัสครับ